สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า วันนี้น้ำห้อยนองเจ้า <coughs> โอ้ย <laughs> เจ้าป้ากับอลิสมากันสองคนเจ้าอลิสตกตั้งบนเจ้าเจ้าป้าตกตั้งลุ่ม วันนี้เจ้าป้าหลังเจ๊ซอกตาสองเซนลง วันนี้ก็มาก็ซิปโมงป่านแล้วเจ้าน้องปิ้นก็ให้มาต่อยซะเป็นวันหยุดของน้องปิ้น เจ้าป้าก็จุน้องปิ้นเจ้า <laughs> กว่านางจะยอม โอเคเจ้ามาพอกำแรกเจ้าว่าเจ้าป้าจะได้ก็เจ้า ยกเจ้าโอ้ยกระโดดไปปุ่นแล้วเจ้า เลือปลาขาป๊อกตัวเดียวเจ้า <laughs> ตัวแรกก็ไปเลยเจ้า ตัวใหญ่ขนาด ใช่โอ้ยโอ้ย ได้สามสี่ตัวเจ้าได้ปลาสร้อยข้างลายเจ้าอลิสอิจฉาเจ้าป้าแล้วเจ้าอลิสอยู่ลายปุ้นเจ้า มันล็อก ล็อกเออไม่ได้ โอเค ได้สามตัวเจ้าได้ปลาตะเพียนทรายเจ้า ตะเพียนซ้ายสองตัวเจ้า ได้ปลาสร้อยข้างลายหนึ่งตัวเจ้าไข่เต็มต้องเลยเจ้า ได้สองตัวเจ้า ได้ปลาตะเพียนซ้ายกับปลาสร้อยข้างลายเจ้า ปลาตะเพียนซ้ายหนึ่งตัวเจ้า ได้ปลาตะเพียนทรายหนึ่งตัวเจ้า ได้ปลาแว่นสองตัวเจ้า <laughs> วันนี้ยังมาบ่ค่อยมีปลาบ่ฮู้เจ้า ปลาหายไปไหนหมดก็บ่ฮู้เจ้า ได้ปลาสร้อยข้างลายหนึ่งตัวเจ้า ได้สองตัวเจ้า ปลาสร้อยข้างลายกับปลาตะเพียนทรายเจ้า ได้สองตัวเจ้าปลาสลากับปลาแว่นเจ้า มันมาเจ้า ได้สามตัวเจ้า ได้ปลาสไตล์ปลานิ้นปลาแว่นเจ้า ว้าย กระโดดไปจนได้เจ้า โอเคเจ้า อลิศกับปิ้นหน้าปิตาห้อนเจ้าป้ากาลิศมาวันนี้บ่ปอได้เจ้า ได้กัดคนละดอย
นี่ไม่ค่อยได้เลย
เจ้าป้าก็แบ่งให้อลิศ นี่เจ้า ได้
ขอบคุณนะคะป้าป้า
ได้สักสองขีดเจ้าของอลิศก็ได้ประมาณนั้นฮะ
ปากันมาได้ปากันเจ้าวันนี้
<laughs> บ่ได้ป่ากับเจ้า
ห่อนสะดาวี
ก็รวมๆแล้วก็ได้เกือบกิโลอยู่เจ้าสองคนนะลิด <laughs> ก็ได้อยู่เจ้าเป็นกิโลอยู่เจ้า คนหนึ่งก็ประมาณเกินกิโลอ่ะ นี่เจ้าป่า
ประมาณกิโล
<laughs> ได้กิโลหนึ่งเจ้าประมาณโลหนึ่ง โอเคเจ้า โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆเจ้าที่ติดตามรับชมช่องเจ้าป้าวันนี้บ่ม่วนเจ้า คลิปบ่ค่อยมีป่าสองคนอลิดมากันหน้าดำหน้าแดงเจ้า
วันที่สารวีขนาดเลย
เดี๋ยวอลิดมีหน้าทำผมอยู่เจ้าต้องปิดกันก่อนป่าก็บ่ค่อยได้เจ้า โอเคเจ้า แล้วปากันคลิปหน้าเจ้า
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย